กปักฮักษา และปัดเป่า หมู่เฮาลูกสาวลับแล อยู่
ข่าวใหม่ต้นชั่วโมงในช่วงนี้ครับมีอุบัติเหตุเมื่อรถกระบะขนคนงานเสียหลักไปชนกับเสาไฟฟ้าในพื้นที่ของตำบลนาจักรอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับตรงจุดนี้มีผู้บาดเจ็บ 14 รายหนึ่งในนั้นอาการสาหัสเป็นชายสูงวัยแขนหักนะครับส่วนคนขับชื่อว่านายไพฑูรย์สุขจิตอายุ 62 ปีเล่าว่าเขาขับรถมาจากโรงงานไม้ที่ตำบลแม่หล่ายมาตรงจุดนี้ในวันนี้ยอมรับว่าไม่ค่อยสบายมาถึงจุดเกิดเหตุจึงวูบและรถเนี่ยไปชนกับเสาไฟฟ้าดังกล่าวขึ้นมาครับ ส่วนข่าวต่อไปครับที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายมีอุบัติเหตุเรือเช่าเหมาลำล่มกลางลำน้ำโขงใกล้กับท่าเรือของสามเหลี่ยมทองคำในสปป.ลาวตรงข้ามกับอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับมีรายงานว่าเรือลำนี้เป็นเรือสัญชาติลาวและก็มีชาวเมียนมาประมาณ 40 คนเช่าเหมาลำให้เดินทางจากสปป.ลาวไปจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาแต่เมื่อเรือเนี่ยแล่นไปช่วงโค้งน้ำในแม่น้ำโขงตรงสามเหลี่ยมทองคำเครื่องยนต์เกิดดับไม่สามารถควบคุมทิศทางเรือได้ประกอบกับลำน้ำโขงไหลเชี่ยวมีปริมาณน้ำมากทำให้เรือล่มจมคนทั้งเรือหายไปกับกระแสน้ำโดยจุดเกิดเหตุนั้นมีการช่วยเหลือชาวเมียนมาได้ประมาณ 10 คนส่วนที่เหลือนั้นยังไม่ทราบชะตากรรมนะครับ ข่าวต่อไปครับที่จังหวัดบึงกาฬชาวบ้านที่บ้านหนอนตีนเผือกตำบลน้ำจั้นได้เกิดเหตุปู่จับหลานสาววัย6 ขวบโยนลงน้ำเสียชีวิตโดยเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบบริเวณหนองน้ำขนาดใหญ่หลังหมู่บ้านไปพบกับนายอินอายุ 50 ปีคนนี้คือผู้ก่อเหตุและก็สารภาพคล้ายกับคือสภาพเนี่ยมันเบลอคล้ายกับคนเมายานะครับยังให้ปากคำตอนนี้ไม่ได้เบื้องต้นจึงต้องควบคุมตัวไปที่โรงพักก่อนรอดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายครับ และนี่คือทั้งหมดของข่าวใหม่ต้นชั่วโมงในช่วงนี้ข่าว Workpoint ช่วยคนไทยและไขความจริง